บุรุษ ทำบาปไซร้ ไม่ควรทำบาปร่ำไป ไม่ควรพอใจใน บาปนั้นเพราะ นำทุกข์มา ขอถวายความนอบน้อมแด่พระรัตนตรัย มีพระพุทธเจ้าเป็นต้น ขอถวายความเคารพพระมหาเถระ พระเถรานุเถระเจ้าคณะพระสังฆาธิการ ทั่วโลก มีพระเดชพระคุณ พระธรรมเสนาบดีเจ้าคณะภาคเจ็ดวัดพระธาตุดอยสุเทพเป็นต้น และขออำนวยพรแด่ท่านผู้ฟังท่านผู้ชม สาธุชนพุทธบริษัททั้งหลาย วันนี้รายการ ธรรมทัศน์ของวัดพระธาตุดอยสุเทพ ออกอากาศทางสถานีวิทยุวปทสองจังหวัดเชียงใหม่ มีร้อยเอกจำนงปัญญาวัฒโนเป็นหัวหน้าสถานี และอาตมาภาพ พระครูปริยัติยานุศาสตร์ เป็นผู้บรรยาย เป็นประจำ ทุกวัน เวลา เจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีไปจนถึงแปดนาฬิกา วันนี้ก็ ยังเหมือนเดิม บันทึกเสียงล่วงหน้ามาจากวัดโพ ศูนย์ปฏิบัติธรรมวัดพระธาตุดอยสุเทพจังหวัดเชียงใหม่ โอ้ต่อไป ก็มาเกาะไอกุน่า สาขาอยู่เป็น ประเทศเอสโตเนียบนเกาะไอกุน่า เมืองทานลินประเทศเอสโตเนีย เออ วันนี้จะ งงงหน่อย พูดผิดถูกถูก เพราะว่า ตอนนี้มันก็ดึกแล้ว อืม ที่ เอสโตเนียนี่ก็ห้าทุ่มกว่าเลย แล้วก็วันนี้ เหนื่อย ไปในเมืองมา ไปซื้อแบบพิมพ์ วันก่อนไปซื้อมาแล้วมันใหญ่ คราวนี้ต้องไป เปลี่ยนซื้ออันใหม่ อันที่มันเล็ก กว่านั้นหน่อย แล้ว ซื้อ เชิงเทียน สำหรับแบบพิมพ์ที่มันใหญ่นั้นให้พอดีกันมาด้วย ก็เลย กลับมาแล้วก็ดึกก็กลับมาดึกด้วย เพราะว่ามันเรือมัน เปลี่ยนเวลาเป็น จากห้าโมงเย็นเป็นหกโมง เอามาถึงก็ทุ่มกว่า เกือบทุ่มนะเกือบทุ่ม อีกอีก สิบนาทีเจ็ดนาที แล้วก็ทำวัดสวดมนต์ ทำสมาธิภาวนาอะไรกัน ก็เลยดึกไปหน่อย เออเอาละตอนนี้ก็เข้ามาสู่ เนื้อหา เพราะว่าในเมืองไทยก็ตีสาม <laughs> เออ ตีสามแล้ว เอฟ ซี ทั้งหลายก็หลับปุ๋ยกันหมดแล้ว เออยกเว้นนครศรีธรรมราชเดี๋ยวคงเข้ามา เพราะว่า ทำงานตอนกลางคืน <laughs> เออ ธรรมชาติสัจธรรมนะ ทำงานเสร็จก็เออมาเข้ามาเป็นเพื่อนกัน <laughs> เออ วันนี้ก็ขึ้นเรื่องใหม่ เป็นเรื่องที่สอง พระไสย สกะเถระ พระไสยสกะเถระ โดย เนื้อหาของธรรมะวันนี้ก็คือ การทำบาป บุรุษทำบาปไซร้ไม่ควรทำบาปร่ำไป ไม่ควรพอใจใน บาปนั้นเพราะนำทุกข์มา เดี๋ยวเราไปดูใน ช่วงท้าย ของรายการ ทั้งภาษาบาลีทั้ง ภาษาไทย ที่เป็น พุทธภาษิต จากองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าวันนี้เรื่องไม่ยาว ตอนเดียว ตอนเดียวจบ ก็อยู่ในเรื่องที่สอง ปุพพ วัคควันนนา หมวดที่ว่าด้วยดอกไม้ หมวดที่ว่าด้วยดอกไม้ คือคุณธรรมทั้งหลายเนื้อหาสาระอะไรต่างๆเป็นสิ่งที่ หอมหวนชวนดม เป็นเรื่องโดยเฉพาะเป็นเรื่องที่กระทัดรัดไม่ยาว วันเดียวจบ วันนี้วันเดียวจบแน่ๆ คือ เรื่องท่านพระไสย กะเถระเนี่ย ก็มีพุทธภาษิตที่ว่า เมื่อบุคคลทำบาป อย่าไปทำบ่อยๆ อย่า เขาเรียกว่าอย่าย่ามใจ ทำแล้วไม่มีใครรู้หรือไม่ได้รับโทษทันอย่างเงี้ย เออ ถ้าเกิดว่ามีคนรู้ขึ้นมา จับได้ไล่ทันครับ มันจะ หนักยิ่งกว่าเก่าเลยเพราะว่ามันบาปมากนะ ทำมากนะ เออคล้ายๆว่าเออมารวมกันเลยอย่างเงี้ย มารวมกันเลย ที่ทำมาบ่อยๆทำมาหลายครั้งไม่ ไม่มีใครจับได้อืมไม่มีใครจับได้ไม่มีใครไล่ทันเนี่ย มันก็สะสมมาสะสมมาสะสมมา ก็เลยพระองค์ก็เลยตรัสว่าเออการสะสมหรือสั่งสมบาป เนี่ย นำทุกข์มาให้ หรือเป็นทุกข์ นี่ เนื้อหาของเรื่องนี้ก็มีอยู่ว่า ท่านพระ ไสยกะเถระเนี่ยเอาพระพุทธเจ้าประทับอยู่ที่ เชตวันอ๋อ ที่เก่าเวลาเดิม เชตวันมหาวิหารเมืองสาวัตถี ว่าบ่อยๆ ก็ ทรงปรารภ ถึงพระ ไสยสกเถระพระเถระชื่อไสยสกะเนี่ย เราตรัสพระธรรมเทศนาว่า ปาปัญเจปุริโสกยิลาเป็นต้น ใจความก็ดังที่ป่าหน้าธรรมาสไว้ บุรุษ ทำบาปไซร้ไม่ควรทำบาปร่ำไป ไม่ควรพอใจใน บาปนั้นเพราะนำทุกข์มา ขึ้นชื่อว่าบาปขึ้นชื่อว่าสิ่งที่ไม่ดี ก็จะ เป็นหนทางเป็นแนวทางในการที่จะให้เกิดความทุกข์ ไม่มีที่ว่าจะสุข แต่บางคนอาจจะหลงบ้าง หลงละเลงย่ามใจ ว่าเออเนี่ย ไม่มีใครรู้ใครเห็นแล้วก็ได้ เงินได้ทองมา บางทีไปจี้ไปปล้นมาอย่างเงี้ยมันยังไม่ถูกจับเนี่ยโอ้ก็มีเงินทองใช้อันนี้นะ หรือไปฉ้อไปโกงไปอะไรเขามา ไปขโมยเขามาอะไรอย่างเงี้ยนะ ซึ่งยังไม่มีใครจับได้ก็ใช้เงินนั้นใช้สิ่งของนั้นทรัพย์สมบัตินั้นอย่างสบายๆนะ เออ แต่เมื่อไร เขาถูกจับได้ไล่ทันก็โน่ หัวโตเลยนะ ยังมี บทประพันธ์เป็นโคลงสี่สุภาพว่า กรรมใดใครก่อแล้ววนวาน กรรมสนองตามกาลแน่แท้ เหมือนสุนัขนายพรานตามติดเนื้อแล เนื้ออ่อนแรงป้อแป้ กัดเคี้ยวห่อนเหลือ มันจะเปรียบเหมือนกับสุนัขไล่เนื้อ เป็นพวกเก้งพวกกวางพวกกระต่ายอะไรนี่นะ ตราบใดที่มันยังวิ่งเร็วกำลังแรงแข่งขัน หมาก็ตามไม่ทัน แต่ถ้ามันอ่อนแรงลงเมื่อไหร่ <laughs> โดนรุมแน่ หมาก็วิ่งตามทันกันโดนรุมแน่ ก็เรียกว่า สุนัขไล่ล่าเนื้อ โอ้ใหม่ๆนี่ยิ่งกระต่ายนี่วิ่งเร็วมาก ทำไม่ทัน แต่ถ้าอ่อนแรงลงเมื่อไหร่นะ โดนละ เหมือนกับ การทำบาปเนี่ย สะสมไปสะสมไปสะสมไปนะ ยังไม่ให้ผลบาปยังไม่ให้ผลแต่บุญ อาจจะเป็นบุญเก่าในชาติก่อนปางก่อน นะมา ก็ตาม หรือแม้แต่ในชาตินี้ ที่ทำแล้วแต่มันยัง มันยังไม่ไม่ให้ผลมันจะมาให้ผลทีหลัง แต่ต้อง แน่นอนในเรื่องของ ผลบาปผลกรรมผลบุญกุศลนี่นะ ใครทำ ดีก็ย่อมจะ ดีใครทำชั่วก็จะชั่วแน่นอน ได้รับผลชั่วแน่นอนแต่จะช้าหรือเร็วอย่างว่านี่นะ ช้าหรือเร็วนี่ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่ง ซึ่งก็อาจจะทำให้คน ย่ามใจอย่างว่า คิดว่าใครยังไม่รู้ไม่เห็น ใครยังจับไม่ได้ไล่ไม่ทันตำรวจก็จับไม่ได้อย่างนี้นะ เออระวังให้ดีถ้ามัน มากเข้ามากเข้าบ่อยเข้าถ้าโดนแล้วก็มันรวมกันหนักเลยทีเดียว เอามาดูท่านพระไสยสกะนี่สักหน่อย พระเถระนั้นเป็นสัทธิวิหาริกของ เอ่อ เอา พระโลลุทายีเถระ ก็ เป็นที่ทราบกันดีโลลุทายีนี่ก็เป็นหนึ่ง ในวัดเชตวันนี้ก็เอาน่าดูเลยโลลุทายีเนี่ย ประวัตินี่ ว่าผลงานชิงโบแดงเยอะ แต่ทีนี้พอมีลูกศิษย์ มีพระ ชื่อว่าไสยสการเนี่ยก็มาบวช เป็น อาจเป็นอุปัชฌาย์อย่างที่เนี่ยสัทธิวิหาริก เออเป็นอุปัชฌาย์เลยบวชให้ เป็นอุปัชฌาย์บวชให้ เสร็จแล้วบอกคืนสิกขาบท เออ คือไม่ยินดีนะในการบวชไม่ยินดีในพรหมจรรย์เนี่ย บอกแก่ท่านพระโลลุทายี พระโลลุทายีนั้นก็ ถูกท่าน ชักชวนนะ ทำ ปฐมสังฆาทิเศษ เมื่อความยินดี เกิด ทวีขึ้น เราได้ทำกรรมชั่วนั้นแล้ว คืออย่างนี้ ท่าน ลูกศิษย์เนี่ยสัตธิวิหาริกเนี่ยก็มา มาถามเออมาขอลาสิกขาโอ้อยู่ไม่ได้แล้ว ทำไมอ่ะ ก็มีความ กระสัน อยากจะสึก เห็น เพราะเห็นวิสภาคารม เห็นผู้หญิงเห็นสิ่งสวยงามอะไรก็ ก็เป็นพระหนุ่มเป็นพระหนุ่ม ก็อยากจะแต่งงานอะไรนี่อยากจะได้ผู้หญิงอะไรติดในเรื่องของกามคุณ กามคุณทั้งห้ารูปเสียงกลิ่นรส โผฏฐัพพะ สิ่งของที่มาถูกต้องกาย แม้เห็นถูกต้องทางตา เห็นความสวยความงาม ได้ยินเสียงทางหูมีความไพเราะเพราะพริ้งอะไรนะ อย่างนี้เป็นต้น ก็เลยอยากจะสึก ท่านโลลุทายีนี่ก็ยังว่า เกเรอยู่แล้ว พอบวช พระบวชเณรอะไรแล้วก็ เอ๊ท่านอยากจะสึกเพราะอะไร โอ้ผมไม่ไหวแล้ว ในเรื่อง นี่แหละวิสภาคารมก็คือ อารมณ์ที่เกิดจาก สิ่งสวยงามอารมณ์เกิดจากผู้หญิงอารมณ์เกิดจากกามทั้งหลายนี่นะ ท่านโลลุทายีเถระก็ชวน เพราะฉะนั้นท่านไม่ต้องสึก ท่านทำ เนี่ย ไม่ยากนะ การช่วยตัวเอง สำเร็จความใคร่ด้วยตนเอง สัตว์ลูกศิษย์สัตธิวิหาริกก็เออ ลองดู ทำใหม่ๆก็ลองดู ก็ ต่อไปต่อไปต่อไปก็ไม่อยากสึกละ ปฐมสังฆาทิเศษนี่ก็คือการ ทำให้ สุกะหรืออสุจิของตัวเองเนี่ย เคลื่อน ช่วยตัวเอง ช่วยตัวเองแนะนำ อุปัชฌาย์แนะนำอุปัชฌาย์โลลุทายีนี่นะ แนะนำ บอกโอ้ท่านมันต้องสึกหรอกทำอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้เออ ทีนี้ พระศาสดาก็ได้สดับ กิริยาของเธอ ก็รับสั่งให้เรียกมา เรียกท่านพระไสยสกะนี่มา ก็มีคนฟ้องอ่ะเนี่ยมีคนฟ้องอ่ะโอ้ ท่านพระไสยสกะเนี่ยทำอย่างนั้นอย่างนั้นอย่างนั้น ก็มาจึงตรัสว่า แน่โมฆะบุรุษ ถ้าพระพุทธองค์ตรัสว่าโมฆะบุรุษนี่ก็แสดงว่า สุดยอดเลยนะ เป็นคำ ประนามหรือคำด่าคำคำว่านี่ก็ได้ พระพุทธเจ้าก็จะใช้ภาษาที่ ไม่หลุดภาษานั้นไม่รุนแรง แต่ความหมายมันรุนแรง โมฆะบุรุษเนี่ยนะ ใครทำความผิดหรือทำไม่ดีเนี่ยก็ได้รับเรียกว่าโมฆะบุรุษนี่ก็สุดยอดเลย คือบุรุษเปล่า อืม เป็นคนเปล่าเป็นคนใบลานเปล่าเหมือนเรียกท่านพระ เออ พระอะไรที่ เก่ง เสร็จแล้วไม่ปฏิบัติ เอามากราบทูลพระพุทธองค์คนเรียกต่อหน้าคนทั้งหลายเนี่ยโอ้ ท่าน ใบลานเปล่า โปธิละ โพธิละท่านพระโพธิละเนี่ย โอ้ ท่าน ก็มีแต่ ศึกษาอย่างเดียวแต่ไม่ปฏิบัติเนี่ย ก็คือพระองค์ก็ตรัสว่า โมฆะบุรุษ เธอเป็นคนใบลานเปล่า ถ้าเห็นท่านโพธิละมาเนี่ย เออมาแล้วมาแล้วพระใบลานเปล่ามาแล้ว โพธิละกราบเออพระโพธิละกราบ พระใบลานเก่าใบลานเปล่ากราบ จะออกไปจะถอยหน้าถอยหลังจะทำอะไรก็ว่าอย่างเงี้ย อืมพระพุทธองค์นี่นะ เธอ จึงได้ทำเพราะเหตุไรเธอจึงได้ทำกรรมอันหนักอันไม่สมควรแล้ว อย่างนั้นเล่า คือตอนนั้นมันยังไม่ได้ไม่มีอาบัตินะ มันยังไม่ได้บัญญัติสิกขาบท เออ ก็กรรมเห็นปานนี้เป็นกรรม ยังสัตว์ให้เป็นไปเพื่อทุกข์อย่างเดียว ทั้งในภพนี้ทั้งในภพหน้านะ เออ จะส่งสืบต่ออนุสนธิกถาแสดงธรรมก็จึงตรัสว่า เนี่ย ปาปันเจปุริโสกยิลาเนี่ย นะนังกะยิลาปุนัปปุนัง นะตัมหิฉันทังกลิยาถะ ทุกโขปาปัสสะอุจโย การสั่งสมบาป ทุกโขนำทุกมาให้ เหมือนที่ปานาธรรมาสไว้ บุรุษทำบาปไซไม่ควรทำบาปร่ำไป ไม่ควรพอใจในบาปนั้นเพราะ นำทุกมา แต่ความก็คือว่า ถ้าบุรุษพึงทำบาปไซไม่ควรทำบาปนั้นบ่อยๆไม่ควรทำความพอใจ ในบาปนั้น เพราะว่า ความสั่งสม บาป เป็นเหตุให้เกิดทุกข์ เป็นเหตุให้เกิดทุกข์ ก็ ทำ บ่อยๆแล้วก็บัญญัติสิกขาบทด้วย เป็นปฐมสังคายนาเออขอไปสังฆาทิเศษ เป็นอาบัติหนักรองลงมาจากอาบัติปาราชิกเนี่ย ปาราชิกสี่ข้อ มีการเสพเมถุนการลักของคนอื่น เป็นต้นนี่นะ เสร็จแล้วก็เนี่ย ลองลงมาเป็นสังฆาทิเศษข้อแรกเลยข้อที่หนึ่ง บัญญัติสิกขาบทห้ามภิกษุ ไม่ให้ทำ ถ้าใครทำก็เป็นอาบัติสังฆาทิเศษ แต่ ท่านรูปนี้ สัตติวิหาริกลูกศิษย์ของท่านพระโลลุทายีนี่ ไม่ไม่ต้องได้รับอาบัตินะเพราะว่าเป็นคนแรก เขาเรียกอาธิกรรมิกะ คนที่ทำความผิดเป็นคนแรกเนี่ยเรียกอาธิกรรมิกะ เหมือนกับ มาปาราชิกก็เหมือนกัน ท่านพระสุทิน พระสุทิน ที่ เสพเมถุนกับภรรยาเก่า เรียกปุราณทุติยิกา ก็คือตอนที่ออกมาบวชนะมีเมียอยู่ มีภรรยาแต่ยังไม่มีลูก แม่ยาย พร้อมกับ ภรรยาเก่าก็มาอ้อนวอนมาขอร้อง ให้ สร้างพืช นะให้สร้างพืช สืบตระกูล ไม่มีไม่มีลูก ท่าน ท่านพระสุทินนี่ก็ได้รับการขอร้องบ่อยๆอ้อนวอนบ่อยๆก็ก็ทำไป จนได้ลูกมาคนหนึ่ง ตั้งชื่อว่า พีชะ พีชะ หมายถึงว่าพืช พืชพันธุ์ที่จะสืบต่อวงตระกูลว่างั้นนะ มาขอร้อง แกก็ไม่อยากทำเหมือนกัน ตอนแรกๆก็ไม่อยากทำตอนหลังมาก็ ทำให้ลูกจนได้ลูกคนหนึ่ง อันนั้นอันนี้ปาราชิก อันนั้นปาราชิก เสพเมถุน พุทธองค์ก็ตรัสอย่างเดียวกันนี่แหละโมฆะบุรุษ โมฆะบุรุษ จบ พระธรรมเทศนานี้ คนทั้งหลายที่รับฟังพระภิกษุสงฆ์สามเณรอุบาสกอุบาสิกาที่ฟังอยู่ก็ได้บรรลุอริยผลกัน อริยบุคคล มีโสดาบันเป็นต้น คือทั้งในจำนวน ในจำนวนสี่ประเภทโสดาบันเป็นอันดับหนึ่ง หมดกิเลส หมดกิเลสหมด เดี๋ยวก่อนยังไม่หมดกิเลสพูดผิด คือเป็นโสดาบันเนี่ย ยังไม่หมดกิเลส แต่ว่า อืม ไม่มีความถือตัวถือตนเนี่ยนะเรียกสักกายทิฏฐิไม่มีความเห็นว่าเป็นตัวเป็นตน วิจิกิจฉาไม่มีความลังเลสงสัยในบุญในบาปในคุณงามความดีทั้งหลาย ในพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ แล้วก็สามศีลพัตตปรมาสไม่ประพฤติศีลผิด เช่นซื้อถือศีลอย่างเดียวไม่ให้ทานไม่ให้ ไม่ทำสมาธิภาวนา พอถึงเวลาตายโอ้ปรากฏว่า ไม่ได้ไปเกิดสวรรค์ไม่ได้ไปเกิดนิพพานนะเพราะว่าไม่ไม่ ไม่ได้ทำไม่ไม่ได้ปฏิบัติธรรม นี่ก็ไปนรกอย่างเดียว <laughs> ดังนั้นก็ มีมีมีความเห็นผิดนะ สักไอ้ศีลพัตตปรมาสเนี่ยปฏิบัติผิด ปฏิบัติศีลผิด หรือบางทีก็เคร่งครัดจนเกินไปเลยนะ บางคนจนตายก็มี อย่าง คนของ ท่านอนาถบิณฑิกเศรษฐีลูกจ้าง อันนี้ตายเลย คือไม่กินข้าว เห็นเขารักษาศีลแปดกันก็เอาตัวเองเอาบ้าง ตายเลย เศรษฐีก็เอาอาหารมาให้แต่ไม่ยอมกิน จะเอาศีลให้บริสุทธิ์ เอาอาหารเนี่ยเศรษฐีเขาจะมีอาหารอยู่สี่อย่าง ไม่เอาไม่กินสักอย่างตื่นเช้ามาตาย อันนี้เขาเรียกว่าศีลปตะปรามาส ประพฤติศีลเนี่ยมันผิด ทาง เคร่งครัดจนเกินไป หรือทำแต่ศีลอย่างเดียวไม่ทำบุญ ไม่ถวายทานไม่รักษาศีลเออรักษาศีลอย่างเดียวไม่ บำเพ็ญสมาธิภาวนา เอาละตอนนี้ขอต้อนรับพระเดชพระคุณหลวงพ่อสุทธิสงึมรำ จากจังหวัดบุรีรัมย์ครับยก Happy Birthday มาแล้วสาธุครับผมยกหัวใจขึ้นมาใหญ่เลย หมดเวลาพอดีครับหลวงพ่อ เออวันนี้วันนี้ เออ พระเดชพระคุณหลวงพ่อยังมีอันนี้เข้ามาอยู่ Good morning เออ Good morning เออเอาละครับขอบคุณมาก นี่ ที่ ได้เข้ามา ร่วมในรายการวันนี้ ขอนำรายการธรรมทัศน์ไปก่อน แล้วจะย้อนมาใหม่ในวันหลัง เพื่อให้ท่านทั้งหลายได้รับฟังพระธรรมเทศนังเหมือนดังเดิม เป็นธรรมะจากพระไตรปิฎกสามธรรมบทอันงดงามบรรยายเสริม อธิบายใจความเหมาะมาต่อเติมยกนิทานดั้งเดิมเสริมบทธรรม ขอทุกท่านสุขกายสบายใจปรารถนาสิ่งใดอันเลิศล้ำ จงเพิ่มพูนตามบุญงามและตามกรรม